เลย เป็นจังไดเป็นตาสิได้ชดบวงชดหยังอยู่บ่เป็นตาสิได้มีข่าวดีฮ้อนแอวฮ้อนหยังอยู่บ่ <laughs>
ร้อย
ฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แต่เขาโง่เลย
โอ้
เอาหัวใจเขา
อ่า
ถ้าเว้ากันมันกัน ก็
อ่า
ผมบังมือแล้วแต่เอาไปแล้วเป็นยังไง
อืม <laughs> แต่ละมื้อคุยกันอยู่บ่
ไม่เสมอบางคำมันก็คุยอยู่
อืม
คุยเปิดทักมาตั้งแต่ตีสี่ตีห้า
โอ้ แต่ละมื้อนะ
เปิดละทักมา
เออ เพิ่นก็
เปิดแล้วบอก
เพิ่นก็บอกฮักอ้ายอยู่บ่น่ะหรือว่ามีแต่อ้ายบอกฮักเพิ่น
เปิดก็ถามเจ้ามาคอยอยู่
โอ้
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องพ่อน้องปาล์ม Channel อีกแล้วเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ทางพ่อน้องปาล์มก็สิมาเว้าเรื่อง หนุ่ม หนุ่มไทยสาวลาวพ่อแม่พี่น้องเนาะ เรื่อง หนุ่มไทยสาวลาวอะไรเพราะว่าเฮาก็เห็นหลายๆคลิปพ่อแม่พี่น้องเนาะคือว่า สาวลาว พูดกับหนุ่มไทยหนุ่มไทยคุยกับหนุ่มสาวลาวอะไรพี่น้องเนาะก็ถือว่า หลายๆคลิปเราก็เห็นโอ้ย ก็มาลิ้นมา หาสาวลาวเนาะแต่ก็ บาง เคสก็ได้มาถึงบ้านถึงช่องเพิ่นพี่น้องเนาะบางเคสเพิ่นก็บ่ได้มานั่นแหละทางหนุ่มไทยสาวลาวเราก็ได้มาพัง คลิปของบ่าวเดชเนาะเล็กๆน้อยๆพี่น้องเนาะ ขออนุญาตเด้อบ่เดชให้พัง
เสนอความสามารถ
เรามีอาชีพมีรายได้จริงมีอะไรจริง
อืม อืมพี่น้อง
เขาจะได้ไว้ใจได้ ไม่ทำให้ลำบากอ่ะ
นี่พี่พูดเลยเนี่ยเออ
ใช่ ถ้าชอบอะนะ
อืม
พูดให้น้องเขาว่า
เดี๋ยวบอกว่าที่ว่าไปอยู่นำกันเนี่ยเออแค่ดูแลงานบ้านอย่างเดียวก็ได้ แต่ถ้าเกิดหนูอยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองก็ไม่ว่ากันก็เราลงทุนสนับสนุนให้อยู่แล้วถ้าเราชอบค้าขาย เพราะอดีตเราก็เคยเป็นนักขาย แต่ไม่ได้เป็นนายนะ เราทำงานให้กับบริษัทแต่ได้ออกมาทำอาชีพส่วนตัว
อืม
เออน้องที่เขาฟังไว้
อืมใช่ ชอบ ชอบที่เขาน่ารัก คือชอบอะมองโดยรวมแล้ว
ว่ามีความรู้สึกใดๆเพิ่นฮักเพลง
ก็ดีใจ ก็ขอบใจที่ฮักแพง
ใช่
อืม
ที่มาเล่นนำ
เออพูดจริงๆใครเขาพูดเอง
จะได้ซื้อของมากินเยอะแล้วนะซื้อมาให้อยู่
เอาไปทำอยู่บ้านนะ
ใช่ซื้อมาให้
เราซื้อของฝากของตอนมาให้ให้หิ้วมานี่เลยอยู่บ้าน
โดย
หิ้วมานี่มั้งมันจะได้
แล้วก็ได้แล้วแต่
ให้เขาดูเนาะว่าเราจริงใจแค่ไหนเนาะไอ้เนาะ
แต่ที่ซื้ออีกก็จะซื้อของข้างใจก็จะมาแวะทีหนึ่งไม่ได้แวะเลย
เออเรา เราหักเพลงเจ้านี่นะเราอยากมานะครับ
ชีวิตของน้องกะแบบนี้แหละ อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปเลย แต่ขายของทุกวัน
ขายดีบอสช่วงนี้นะ
มื้อนี้บ่ได้ขายปานใดอากาศมันก็เย็นๆหน่อยหนึง
เออ
อ๋ออากาศเย็นขายไม่ดี
อืม
ตัวเขาขายน้ำแข็งปั่นถ้าร้อนมันจะขายดี แม่นบอ
ใช่
แม่น
วันนี้รู้สึกมันหนาวหนาวนะ
หนาว
เขาบอกถ้าเบาเดชมาทีไรหนาวทุกที ความชุ่มเย็น
ตอนช่วงนี้
เออความชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำ เบาเดชนี่ คือตัวนำความเจริญนะ เออความชุ่มฉ่ำความเย็นนะครับไปใส่แล้วบ่บ่ฮ้อนบ่หนาวบ่ฮ้อน
นี่แหละพี่น้องเนาะ
เออ มีอะไรพูดอีกไหมแล้วของมาให้
ใช่ก็ของมาให้ที่ตั้งใจมาก็นี่เนี่ยพิสูจน์ไง เพราะตอนแรกก็ว่าจะขอเบอร์โทรก่อนแต่คิดไปคิดมาว่าเอ้ยเรามาดีกว่าเพราะเรา mark แล้วไง mark แล้วอยู่ที่ว่าเออมาเลย แต่น้องเนี่ยเออมีอะไรให้เต็มที่อยู่ ฮักแรก <laughs> ชอบ ไม่ใช่แต่ผมคนเดียวเลยมีคนชอบเยอะเลยตอนนี้ น้อง น้องทิพย์จะเป็นคนเลือกแล้วก็นี่
อืม
พี่รู้สึกว่าน้อยใจไหมถ้ามีคนชอบเยอะหรือว่ารู้สึกยังไง
ไม่ไม่มันมันจะไปน้อยใจเรื่องอะไรมันเป็นเรื่องปกติ
แต่ผมน่ะรู้สึกดี
ใช่คือมัน
ถ้ามีคนชอบเยอะเนี่ย
คือถ้าพูดตามหลักคือเป็นผู้ใหญ่คือทุกคนก็เลือกสิ่งที่ตัวเองชอบและดีที่สุด
เออ
นะเราไม่มีสิทธิ์ห้ามแต่ที่พี่มาที่ผมมาเนี่ยคือความรู้สึกใจว่าเราจริงใจ และน้องรู้ว่าเออเรามาด้วยความจริงใจชอบจริง
อืม
รักจริงพร้อมดูแลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่น้องจะเลือกใครมันเป็นสิทธิ์ของน้องอยู่แล้วที่ทุกคนจะเข้ามาเพราะ
ถูกต้องถูกต้อง
บอเดก็คือทำให้ผมจะรู้จักถ้าไม่มีบอเดผมก็ไม่ได้รู้จัก
ขอบคุณผมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ขอบคุณบอเด
เออ
ผมก็ติดตามผมติดตามนะตอนแรกผมติดตาม
นี่นะ บางคนขอค่าน้ำมันผมพัน
อืม
ใช่
หนึ่งผมก็ยังไม่อยากให้เออ
ใช่อันนี้เขาเราก็ให้ใช่เราให้อยู่
เขาไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจถ้าได้กันแล้วนี่ผมก็ถือว่าทำบุญด้วย
ใช่เราให้มากกว่านั้น
พี่ก็ได้บุญน้องเขาก็ได้บุญได้เจริญก้าวหน้า
ใช่ ถูกเป็นอานิสงส์
เออ คัดให้นะครับคนดีๆคนที่พร้อม
ถูก ถูกเพราะการที่มาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยหนึ่ง
เป็นการคัดกรองด้วยนะ
เขาคัดกรองด้วยผมก็เลยให้น้องรู้สึกว่าเออเราอยู่ต่างแฝงต่างเมือง
ภูมิฐาน เออ
เราไม่ได้มาหลอก เออ
ลอกบ่ได้ออกสื่อนี่นะ
<laughs> ไม่หลอกอยู่แล้ว
เออ
เราไม่ลดตัวเองไม่ทำแบบนั้นอยู่แล้ว
เพราะว่า หลังจากนี้คอมเมนต์มันจะแซะเราเออคนที่แบบไม่รู้ภาษีภาษาเนี่ยจะแซะไปทั่วแหละ
ใช่ ใช่
เออเดาว่าอย่างโน้นอย่างนี้เขาไม่ได้สนใจหรอกครับผม
ทุกคนมันต่างความคิดไงเขาจะคิดอะไรไม่ดี
อืม
แต่ผมเชื่อว่าน้องเนี่ยเขาเป็นผู้ใหญ่มีความคิดฉลาด
เอออายก็เบื้องน้ำมูน้ำตาเนาะเออ
ใช่ผมดีใจตื่นเต้น
หมอภาษาลาวดูหูเหลืองบ่นี่
พอรู้เรื่องครับ
พอรู้เนาะเออ
อืม
เออไม่รู้จักจะพูดอะไรด้วยซ้ำ
ไม่รู้คุย
ความจริงนะครับผมบได้สร้างละครนะครับผมไม่มีคอนเทนต์
ผม คุณต้องคนเถอะ
พูดแบบไม่ได้มีสคริปต์อะไรเนาะเออ
อืม นี่แหละพี่น้อง
แม่นบอ เอาไอ้ไอ้ถามเพื่อน
ไม่รู้จะถามอะไรกัน
เออพูดมาหมดแล้วอันนี้ให้น้องถามเพื่อนเรื่องประวัติเพื่อนเนาะ
ถามก็ได้
ไอ้ที่ตั้งคำถามให้
ตอบได้ใช่
เออประวัติลาวมีลูกมีเมียบ่เนี่ยมีบ่น้องห้องนะน้องถามมาเลย
ใช่ ถามได้ เข้าสิเลย
อืมต้องถามเลย
ที่เปิดใจนะ
เปิดใจ
พี่น้องเอ้ย
ให้น้องเขาได้ยินไม่ใช่ว่าไม่ให้คนอื่นได้ยินนะครับผม
พิสูจน์ได้ตรวจสอบได้ ประเทศไทยก็จะมีข้อกฎหมายตรวจสอบได้ประวัติอาชญากรรมตรวจสอบได้หมดเป็นน้ำตาไหล
อันอ้ายเป็นคนจังหวัดใด
อ่างทอง
มีลูกมีเมียบ่
แต่ว่าปัจจุบันอยู่กรุงเทพนะตั้งแต่เรียนจบมหาวิทยาลัย มีลูกชายหนึ่งคนอยู่กับยาย
โดย
แต่ว่าเลิกกันได้ตั้งแต่ลูกห้าขวบแล้วตอนนี้ลูกก็ประมาณสิบหกย่างสิบเจ็ด
โดย
ก็ดูแลปกติ
อืม
ใช่ครับก็เลิกกันมาได้ประมาณสิบสองปีแล้ว โสดมาสิบสองปีแล้ว อยู่คนเดียว
เดี๋ยวถาม
อ้าย อ้ายตอนนี้อ้ายอยู่ไทยบ่
อยู่อยู่ที่กรุงเทพมหานคร
อ๋อ
ทำงานอยู่ที่กรุงเทพตั้งแต่เรียนจบมหาวิทยาลัย
อืม
ก็
น่าเกลียดไหมถ้าให้ถามอายุ ไม่น่าเกลียด
ไม่น่าเกลียดก็เราก็รู้อยู่แล้วอายุเยอะ
พอเปิดมา เออ
อายุเท่าไหร่
ก็จากสี่สิบแปดแล้ว
โดย
รับได้ไหม
รับได้
รุ่นรุ่นไอ
ใช่
สองปี
ใช่
นี่สี่สิบหกบาวเดชนครพนมมาสี่สิบหก
อืม
แก่แล้ว
ไอมันก็สี่สิบหก
แต่ว่าไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองมันก็เลยอาจจะทำให้ ใช่ เหลือสี่สิบแปด
ถามอะไร
ที่ถามเมื่อกี้คำอะไรนะ
พอรับผมรับได้ไหมอายุสี่สิบแปด
รับได้
ไม่แก่ไปนะ
โดย
แกบอกอ่ายี่สิบห้าถึงหกสิบ
โอเค
ไม่เกินหกสิบเนี่ยพิจารณาเห็นบอก
โดย
ในทีมความจริงบอก บอกไม่รู้บอกไม่ได้ยิน
อ่า
เออ
อายุ เท่าไหร่ก็รับได้
เอออะไรก็รับได้ไม่ได้ทำการ
ขอแค่จริงใจแล้วก็ ฮักแพงเอ็นดูกัน
ได้
ดูแลครอบครัวได้
ได้
เนาะ
ก็คือ
เป็นเสาหลักของครอบครัวได้
ได้ก็คือหลังถึงว่าจะได้เป็นแฟนจริงๆนะ
เออ
ไม่ใช่ว่าจะจบแค่ค่าสินสอดทองหมั้น เราดูแลคนทางบ้านที่เหลืออยู่แล้วเรื่องจริงพร้อมมาคุย เงินที่จะส่งมาให้ทุกเดือนอยู่แล้ว support ได้ดูแลได้อยู่แล้วเพราะว่าเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วถ้าถึงตอนนั้นเพราะผมก็เป็นพ่อคนเดียวแล้วพ่อแม่เสียหมดแล้วมีพี่น้องก็เขาก็แยกครอบครัวหมดแล้วส่วนมีลูกชายก็คือลูกชายก็โตแล้วเราก็ดูแลซึ่งมัน
อืม
คือตอนนี้คือรายได้เราเพียงพอสำหรับการดูแลลูกแล้วมีเงินเก็บอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่เราจะมีครอบครัวใหม่ ก็คือได้น้องไป ส่วนน้องอีกสองคน
อืม
ก็พร้อมดูแลพ่อแม่อะไรเงี้ยเราส่งเงินมาให้
อันนี้ความจริงเนาะ
ความจริงกล้าส่งให้เดือนละห้าล้านหกล้านเจ็ดล้าน
สบาย
สบาย จะให้ถ้าเกิดถึงตอนนั้นจริงเดือนละเอกสารเรียบร้อยเนี่ยจะให้น้องเป็นคนถือบัญชีเลยก็ได้ อันนี้คือเปิดอกเลยนะเป็นพยานสื่อได้เลยเพราะผมโสดแท้ไม่มีวงเล็บไม่มีปกปิด
เป็นพยาน ไม่ใช่ว่าออกสื่อไปแล้ว
อืม
ไม่มีไม่มี
คนจะมาเรียกกลับบ้าน
ก็คือคือถ้าเกิดตรงนี้เราเป็นบัญชีเดียวกันแล้วก็คือเพราะว่าเราเคยผ่านที่นี่มาผม เดินตามรอยพ่อที่เป็นแบบอย่าง เราต้องเป็นผู้นำและดูแลครอบครัวได้ แต่ที่นี่เนี่ย จะไม่รู้จะพูดอะไร
น้องฮิปเด็
อืม
เสื้อลาวอยู่บนที่เอามา
<laughs> ตกลง
ก็บ่ปานใด
เฮ้ย
ย้านถูกหลอกแน่
โอ้
ไม่
แล้วก็พูด
ไม่มี ก็ผมรู้อยู่ว่าที่ศึกษามาคือทำเป็นหนังสือสัญญาได้
โดย
เรายินดี สัญญาได้
นี่แหละเด็กบ้านนอกเนาะเออมั่นใจเนาะเข้าใจเนาะพี่เนาะ
เออแม่ทำสัญญาเลย ใช่
เออเข้าใจเนาะ
เราไม่ทำให้คือพูดง่ายๆคืออย่างที่หนูพูดอะว่าถ้าเกิดไปอยู่เนี่ยไปอยู่กับผมเนี่ยไม่ต้องทำอะไร แค่เป็นแม่ศรีเรือนทำกับข้าวรีดผ้าซักผ้าดูแลผมก็ได้ หรือวันไหนไม่อยากกินกับข้าวฝีมือตัวเองอยากกินนอกบ้านเราก็พาไป ไม่ต้องทำงานให้เหนื่อย เราดูแลเอง เรามีรายได้ที่จะดูแลเองได้สบาย ใช่ แล้วก็เงินก็จะส่งมาให้ทางบ้าน ทุกเดือนไอ้ตรงนี้ที่ผมบอกว่าทำเป็นรายลักษณ์ได้ <laughs> ถ้าผมไม่ทำอย่างที่พูดเออ
ให้น้อยนึงเนาะ
อืม
พี่จะโอนเงินให้สาวลาวเนี่ย
ใช่
เออ ไม่ไม่ใช่ว่าสาวลาวจะขอให้นะครับผมขอเอานะพี่เขาให้เอง
ใช่เราให้เอง ใช่ ถูก
เนาะตอนที่เราตกลงว่าจะคบกันแล้วเนาะไอเนาะเออ
ใช่ ใช่แม่ เราคิดว่า
อืม
เรามีอ่ะเรารักเราก็ต้องดูแล
อ้าว เออบางคนเนี่ยเขาชิเม้นว่าเออเจ้าคือสายเปย์แท้ทุ้มไส้นี่นะโบยันเสียใจนะเดี๋ยวนี้
ใช่ครับ อืมใช่ครับ
เออ
มันก็
กลัวเขาโดนหลอกไหมอย่างเงี้ย
มัน
ฮะ
คือถ้าเกิดมันถึงขั้นที่เราจะ
เออ
เป็นเป็นคน ครอบครัวเดียวกันแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะไปคิดว่าเป็นการหลอก
อันนี้ถามเผื่อคนอื่นคนที่ไม่เข้าใจ
ใช่ ใช่แต่ถ้าเรายังคบหาดูใจกันลองใจลองเบิ่งกันดูนั่นก็ใช่ไหมเบิ่งใช่ไหมลองคุยกันดู ก็ศึกษากันไป
มันมีหลายระดับการให้ผมว่านะ
ใช่ถูก
เออถ้าสมมติว่าลองใจแล้วก็ให้เท่านี้
ใช่
ถ้าแบบรู้ใจแล้วก็ให้เท่านี้
ใช่
คล้ายๆแบบนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อการเลี้ยงดูถ้าเป็นเมียให้ก็ให้หมดเลยบัญชี
ก็ประมาณนั้น ใช่ครับ ใช่ถูก
อันนี้ผมผมก็คิดแบบเดียวกันกับพี่นี่แหละ
ถูก
ให้ให้โดยที่เราไม่ได้เดือดร้อน
เพราะการที่เราจะให้หมด ใช่เราไม่ได้เดือดร้อนถ้าเรา เราพร้อมอะเราพร้อมเราก็ให้
ครับครับบางคนก็เสียดสีกันแน่กันแหน
มันเป็นเรื่องธรรมดาคือต่างคน
เออเป็นเรื่องธรรมดาของคนนะครับผมคือคนบ่มีอยากได
คือ ใช่เราก็
เออคนไม่มี
อาจจะมีไม่เหมือนกันมีไม่เท่ากัน
มีไม่เหมือนกันพี่น้องคนมันไม่เหมือนกัน
ใช่แต่การที่เราแบ่งปัน มันเป็นความสมัครใจ
เป็นได้บุญด้วยนะ
ใช่
ความสุขของเราคนที่เรารักแล้วได้ดี ผมเชื่ออย่างนี้ครับผม
ใช่
เออ
แต่ว่าที่จะพาไปหลอกไม่มีครับเพราะว่าเรามีหน้าที่การงานที่ดีอยู่แล้ว
ใช่ทั้งสองฝ่ายเลยต่างฝ่ายต่างถามกัน
ใช่ครับเป็นธรรมดา
เออคนหนึ่งกลัวคนนี้หลอกไหมคนนั้นก็กลัวเขาหลอกไหมครับผม
ใช่
คบกันถ้าถ้าข้ากลัวเนี่ยคงไม่ได้เมีย
อืม
เขาก็คงไม่ได้ผัวเนี่ยสมมติว่าน้องเขาคาแต่กลัวเนี่ยไม่เปิดใจรับเอา ไป ไปแต่งงานอย่างเงี้ยเออก็ไม่ได้ผัวเออเจ้าก็คงไม่มาลาว เออนี่ครับผม
อากาศเริ่มหนาวแล้วนะ
เอออากาศหนาวไว้
ใช่
เออนี่แหละมาอยู่ลาวบ้านเฮาบ้านนอกบ้านนานะครับผม เออ นี่เดแม่เพื่อนก็ดีนะครับผมพี่น้อง สบายดีแม่
แม่แม่อ่อนอายุแม่อายุยังน้อยกว่าผม
ทักทาย เขาถามมาได้แม่ยังโสดบอนี่แหละเขาถามมา ฮะ
ผัวหนึ่งลูกสาม
ผัวหนึ่งลูกสามพี่น้องเอ้ยห้ามไปเลี้ยงบอแม่นบอ <laughs> บอหยอกกันเด้อพี่น้องเด้อเราบ่ได้โสดพี่น้องแฟนเพิ่นเป็นตำรวจเด้อพี่น้องเอ้ยเออ
อืม
เว้าเราโสดเราจับเจ้าได คนงามนะโอ้ย แม่ค้าคือมีแต่คนงามได้ทั้งพี่พี่น้องสบายดี เออขายอย่างเนาะ ขายเคฟอ๋อเอาให้แอมบาเดตนะนี่ เออ ซื้อเคฟเลี้ยงเลยนะเนี่ย
เออได้ได้
เออ เหมาเหมาเหมาเออหมดนี้เท่าไหร่เนี่ยหมดเนี่ย
ซื้อเลยก็เนี่ยเดี๋ยวซื้อแม่ดิ
แม่ค้าคนงามวิวแล้วดีเนาะดีเนาะ
ไม่ต้องทำเลี้ยงเดี๋ยวซื้อแม่ไงอยาก
เออ แม่ค้าขายเคฟพี่น้องเอ้ยผู้งามนะครับผม เออ
อืม
ซื้อยังแม่ค้าขายเคฟซื้อยัง
ซื้อนก
ซื้อนกนกหรือนก
นก
นกโอ้นกอย่างนกเอี้ยงหรือว่านกนางแอ่น
อืม
<laughs> ขายตลอด